Snow golem 100 ตัวกับซอมบี้ทะเลทราย 1 ตัวใครจะชนะมาดูกัน เกม lag นิดนึงเพราะว่ามีตัว snow golem ตั้ง 100 ตัว วางไปแล้วไปดูกัน เกม lag มากตอนนี้ขณะนี้เกม lag เห็นด้านล่างไหมโอ้ยเกม lag เกม lag โอ้ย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 เกม lag เกม lag เกม lag โอ้ย หมดเร็วจังวะ โอ้ย ทำไมมันเหลือ4 ตัววะ100 ตัวจริงๆนะ อย่าบอกนะมันซ้อนกันอะมันจะบ้ามากเฮ้ยเห็นไหมมันซ้อนกัน มันซ้อนกันเว้ย มันซ้อนกันเห็นแล้ว บินไม่ได้เลย แหลกเกินบินไม่ได้เลย โอ้โห เมื่อไหร่จะตายเดี๋ยวช่วยไหม ไม่ช่วยแล้วไม่ช่วยแล้วเดี๋ยวมันจะโกงเกิน โอ้ยโอ้ย มันจะเกมแหลกไป แล้วเมื่อไหร่จะตายวะเนี่ยโคตรขี้โกงเลยนะ100 ตัวกับ1 ตัวแต่ไม่ตายเนี่ย ค่อนข้างแหลกเลยนะ ฝนตกนี่มันจุดอ่อนเลยนี่วะ ตรงนี้ตายหมดแล้วฝนตกโอ้ ขี้โกงนี่ว่ะ เสียไปประมาณ50 ตัวได้จากการฆ่าตัวเอง ตรงนี้เกมหลอกนิดนึงเดี๋ยวไปดู EP